วันนี้มีความสุขมากครับ แล้วก็ผมเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมทำมาว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวตัวผม
ค่ะ
สำหรับครอบครัวผม สำหรับบริษัทผมแล้วก็สำหรับประเทศของผมด้วย ถ้าไม่ทำอะไรกับมันมันก็ไม่จบฮะเพราะฉะนั้น ทุบหม้อข้าวไปแล้วฮะคือไม่ไม่คิดจะเดินถอยหลังเท้าความนิดนึงฮะคุณพ่อท่าน
อือฮึ
มีความชอบ มีวิสัยทัศน์ว่าการเกษตรของประเทศไทยจะไม่แพ้ที่ไหนในโลก
อือฮึ
ท่านก็เลยบอกเอออยากจะทำเองเพราะเชื่อว่า
อือฮึ
ธุรกิจการเกษตรถ้าเพิ่มมูลค่าได้เนี่ยมันจะกลายเป็นธุรกิจหลักของประเทศแทนที่จะ ให้มันหยุดอยู่ที่คิดในในคิดในแค่แง่ของประเทศนะ
ค่ะ
แทนที่จะให้มันหยุดอยู่ที่แค่สามสี่ห้าหกเจ็ดบาทเนี่ยก็ทำให้มันกลายเป็นยี่สิบสามสิบบาทได้เมื่อมันเป็นน้ำมันดิบ เมื่อกลั่นต่อไปเพิ่มมูลค่าต่อไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นห้าสิบหกสิบไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นร้อยไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นสองสามร้อยแล้วแต่ว่าเราสามารถที่จะเสนอคุณค่าต่างๆนี้ให้กับลูกค้าได้ยังไงซึ่งมันก็เป็นโอกาสของคนไทยโอกาสของของผมที่มีกล่องดำเป็นอุตสาหกรรมข้าวที่หาประเทศอื่นมาสู้ได้
อือฮึ
ยากแล้วก็